ไหนตีบวกหน่อยสิ เฮ้ย ไหนขอตีอีกทีหน่อยสิ เฮ้ย ตีบวกติดง่ายๆแบบนี้ รับรองเลยว่าเติมเงินกับเจ๊น้ำไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำนะครับ และนอกจากนี้นะก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะครับ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผม thorpido นะครับ ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ก็คือ Emoji Machine นั่นเองนะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าตู้สล็อตนะครับ ตู้สล็อตอันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างมาดูกัน ก็ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่ามันจะกดฟรีได้ครั้งหนึ่งเนาะต่อวัน แล้วก็สามารถที่จะใช้เพชรฟ้านะครับ ซื้อได้นะวันละ10นะครับนี่ก็เป็น 500 เพชรนั่นเองวันละ 500 เพชร เพราะฉะนั้นเก็บเพชรไว้ด้วยนะครับ ได้เพชรมาจากการล่าบอสอะไรต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมเก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราจะมาลุ้นโชคกัน ลุ้นอะไรบ้างสำหรับรอบนี้เนี่ยมีความพิเศษที่หลายๆอย่างเลยนะอย่างแรกขอเริ่มที่ ในส่วนของ รางวัลต่อรอบก่อนแล้วกัน ของรางวัลต่อรอบก็จะมี 50 รอบได้เฟืองแดงนะครับ 100 รอบได้ ตั๋วกาชา 10 ใบ 150 รอบอันนี้จะได้เป็นหมวกทิกแฮทนะครับ หมวกนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะ ดีนะ แต่ว่ามันเป็นหมวกสีม่วง อันนี้ใส่การ์ดได้รูเดียวนะครับ อันนี้ก็ต้อง บอกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวโอ้โหเอามาแล้วก็ มันใส่การ์ดได้แค่รูเดียวอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าคุณสมบัติต้องบอกว่าดีมากนะ P damage นะครับ 4.5 Strength 5 Int 5 P def 16 M def 6โจมตีธาตุ พิษแล้วก็ Shadow นะครับ แรงขึ้น 4% ขนาดใหญ่กับขนาดกลาง 3% แล้วก็ถ้าบวก 15 เนี่ย ขนาดใหญ่กับกลางอีก 2% ตรงนี้เป็น 5 แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในระยะ 6 เมตรเนาะมีเป้าหมายนะครับ มีศัตรูเนาะก็จะเพิ่มนะครับ ศัตรูเนี่ย 1 หน่วยก็คือจะได้เพิ่มอีก 2% นะครับ สูงสุดได้ที่ 8% แปลว่าสมมติมีศัตรูอยู่ 4 ตัวเนาะเราก็จะได้ P โจมตีขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นอีก 8% จากนี้8บวก2ก็เป็น 10 อันนี้ก็ 13 ไปแล้วนะ โอ้โห เยอะมากนะ แต่ว่ามันเหมาะกับการที่แบบมีเป้าหมายหลายๆตัวอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็บวก 18 ได้ P damage กับ M damage bonus 4% นะครับ ต่อมาที่ 175 นะ ก็ได้เป็น ขนนกขาวนะครับ 20 กล่อง 200 ก็จะได้เป็นสุ่มเนาะ อันนี้เป็นสุ่มการ์ดประดับม่วง 225 จะได้เป็นรูปปั้น อันนี้ทั้งหมด 8 อัน 250 จะได้เป็นส่วนหน้า ส่วนหน้าเนี่ยจะได้ เป็น P Def 16 M Def 6 Int 5 Luck 5 P Damage 3.5% แล้วก็ heal แรงกับได้รับ heal แรงขึ้น 10%บวก 10 ได้ Max HP 8%นะครับบวก 15 ได้ heal แรงขึ้น 6%นั่นเอง275 อันนี้เนี่ยก็เลือก rune แดงได้อันหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่มีอันไหนก็สามารถไปเปิดนะครับ rune แดงได้ 300 ก็จะได้เป็นขนนก ขาวนะ15 กล่องแล้วก็แดงดำใหญ่ 25 อันนี้ก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง พอ 325 อันนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นการ์ดมาใหม่ การ์ดหมาน้ำตาลหรือว่า Desert Wolf นะครับอันนี้เนี่ยให้ PDK 20 MDK 20 แล้วก็โจมตีเผ่า brute แรงขึ้น 10% และโจมตีขนาดเล็กแรงขึ้น 18% ต้องบอกว่า ไต้หวันเนี่ยมันไม่มีโจมตีเผ่า brute ตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเหมือน global เนี่ยเขาเพิ่มมาให้นะเพราะว่า อันนี้เอามาใช้ในการ ตีพวกโดแลมนะพวกเผ่าโดแลมอาชีพโดแลมเนี่ยมันจะเป็นขนาดเล็กแล้วก็เผ่า brute นะครับอันนี้ก็ เอามาตีแมวโดยเฉพาะเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า3ดาวนะคุณก็จะได้เผ่า brute เนี่ยถึง 30% เนาะ และเผ่าตีขนาดเล็กได้อีก เป็น 27% นะโหเยอะมากนะ อันนี้ 7 อันนี้ 9 9บวก18 ก็เป็น 27อ่ะถูกแล้วนะครับนี่อันนี้ก็ เก็บไว้ตีแมวได้นะครับ325 รอบนะฮะ ต่อมาก็เป็น 350ได้ Nexus 5 แถวนะครับ 400 อันนี้ก็จะเป็นสามารถเลือกสัตว์เลี้ยง Limited ได้นะแต่ว่าไม่มีแวมไพร์เนาะไม่มีค้างคาวดูดเลือดนะครับแล้วก็จะเป็นแพ็คเลือก costume การ์ด costume ม่วงนะครับแล้วก็เป็น การ์ดประดับม่วงนะอันนี้คือเลือกได้เลยนะ และ เป็นสุ่ม mini boss นะครับ Deluxe Pet Gift Box อันนี้คือสุ่มเนาะสุ่ม mini boss นะครับอย่างเช่นเราต้องการ Dark Peach นะเราก็เลือกอันนี้มานะครับเนี่ยแล้วก็มาสุ่ม random ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับดวงดีก็ได้ดวงร้ายก็อดนะฮะ อ่ะต่อมาก็500 อันนี้ก็ได้ rune แดงอีกรอบนะครับ600 ก็ได้ Nexus 5 แถวนะครับ700 ก็ได้แพ็คเลือก Limited กับการ์ดม่วง costume ม่วงแล้วก็สุ่ม mini boss อีกทีหนึ่ง800 อันนี้ก็คือสามารถเลือกได้เลยเป็นการ์ดขนาด นะจะเท่า ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่อันนี้ก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่ผมว่าเหมืองกับวัวน่าจะ3ดาวกันหมดแล้วเนาะ อันนี้ก็คือที่800 รอบนะครับ900 รอบได้ Nexus 5 แถว 3 กล่องเลยนะครับ 1,000 อันนี้ก็เป็นการ์ดขนาดม่วงเหมือนเดิมนะครับ 1,250 อันนี้ก็เป็นแพ็คเลือก Limited กับการ์ดม่วง costume ม่วงประดับม่วงนะครับแล้วก็การสุ่ม mini boss นะฮะ 1,500 เป็น Nexus 5 แถว 5 กล่องเลยนะครับ 1,750 รอบ อันนี้เนี่ยก็ได้เป็นการ์ดเลือก ประดับม่วงกับ costume ม่วงแล้วก็การสุ่ม mini boss แล้วก็สัตว์เลี้ยง limited นะครับ ข้อสุดท้ายคือ 2,000 รอบก็คือได้ Nexus 5 แถวทั้งหมด 5 กล่องนะครับอ่ะอันนี้ก็ เป็นจำนวนรอบเนาะ ต่อมานะครับก็โอกาสออกมีอะไรบ้างเนาะ 0.87% อันนี้ก็จะมีโอกาสได้ขนนกนะครับ 0.29 ได้แมว 1,500 0.29 มีโอกาสได้ Nexus 5 แถว 0.09 โอ้นี้เริ่มน้อยมากเนาะอันนี้ก็เป็นเลือกการ์ดขนาดม่วง 0.06 อันนี้เนี่ยก็คือสามารถ เลือกนะครับเป็นแฟชั่นได้สำหรับตู้นี้ก็คือเขาเรียกเป็นแมวผีชุดแมวผีนะครับ ต่อมานี่คือถ้าเกลือแบบดีหน่อยก็จะเป็นพวกนี้นะครับเนี่ยมีหินตีบวกมีขนนกอะไรต่างๆนะมีอัพรูปปั้นอันนี้ก็คือเกลือแบบไม่ค่อยดีนะครับก็ เป็นของ เรียกว่า ลองลงมา นะทีนี้ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ตู้แรกนะครับ ตู้แรกเนี่ยความพิเศษของ กิจกรรมนี้เนี่ยก็คือว่าจะมีให้เลือก การ์ดบอสแท้เลยเป็นการ์ดบอส MVP เลยนะฮะใช้ 5,000 ดาวเนี่ยนะ แลกได้เลยนะ ใครที่อยากได้การ์ดบอสใบไหนก็ จัดไป มีเลยว่า เยอะมากจริงแต่ว่าไม่มี Mutant Dragon กับกังขานะครับ คือมันสุดแค่ บอสการ์ดเฮมเนาะ Dark Lord อ่ะทีนี้ มาดูในส่วนของชุดกันบ้างนะครับ ชุดเนี่ยก็บอกเลยว่า โหด โหดมากจริงๆ เพราะว่า PDK MPDK 5%เนาะจอเกาะเวทกายภาพ 7% Move Speed 3.5 การ Fear 25% บวก 10โจมตีเป็นธาตุเนาะ skill ที่ใช้ธาตุก็คือจะบวก 3% นะครับทุกธาตุเลยแล้วก็บวก 15 เวลาที่คุณโจมตีถ้าเกิดว่า เป้าหมายที่คุณโจมตีเนี่ยมีโล่อยู่นะฮะมันก็จะได้ P damage M damage เนี่ย บวก 18% เลยนะครับเป็นระยะเวลา 10 วิ cooldown 2 วิโอ้โหเพราะฉะนั้นแค่อีก 2 วิคุณก็สามารถที่จะวนมาใช้งานตัวนี้ได้รอบนี่ถือว่าดีมากเลยเอาแบบ ตัว damage นะแล้วก็แบบเอาไว้ burn เกราะ คู่ต่อสู้ได้แถมบวก18เนี่ยโจมตีขนาด กลางกับเล็กอีก 4% ด้วยนะครับโหอันนี้ชุดนี้ค่อนข้าง ดีมากสำหรับ ตัว damage นะเอาไว้ burn เกราะของคู่ต่อสู้ ต่อมาก็คือเป็นส่วนหลังนะครับ Mischief Lantern นะครับ P Def 16 M Def 10 Vit 7 P Damage Damage 3.5 P Damage Damage Reduct 4.5 ก็เป็นเน้น PVP นะเซตนี้ เลือดบวกอีก 7.5% โหบวกเลือดเยอะด้วย บวก 10 ก็คือจะลด damage จากขนาดกลางและก็ใหญ่นะ 3%นะครับ แล้วก็บวก 15 ได้ P Damage Damage Reduction บวก 4%แล้วก็เมื่อคุณใช้ skill คุณจะได้ P Damage Damage Reduction เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 6 หน่วยเนาะขึ้นอยู่กับว่า ในระยะ 6 เมตรเนี่ย มีศัตรูกี่ตัวนะครับ แต่ว่าสูงสุดก็คือ ได้ ไม่เกิน 36%ก็คือ 6 6 36 เนาะก็คือถ้ามีเป้าหมาย 6 คนคุณก็ได้ P damage M damage reduct เนี่ย 36%เลยนะอันนี้ 36 อันนี้ 4 ก็เป็นเท่าไหร่ 44.5 ไปแล้ว แล้วเป็นขนาดกลางอีก 3% อีก โอ้โหนี้เรียกว่าถึกมากบวกเลือดอีก 7.5 โอ้หลังอันนี้ถึกมากแต่ว่าก็มีข้อเสียเหมือนกันก็คือว่า ตัว cooldown ของมันค่อนข้างที่จะนานนะตัว buff ตัวนี้อยู่ได้ 10 วิ แล้วก็ มี cooldown ที่ 20 วิแปลว่าโอ้โหมีช่วงระยะห่างถึง 10 วิเลยนะครับแล้วทีนี้ก็ยังมีชุดที่เป็นแฟร์น่ารักน่ารักด้วยอย่างเช่น Tiger Doll นะอันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติก็ไม่มีอะไรมากเนาะลด damage จากเผ่าบูโจมตีเผ่าบูแรงขึ้น การเลือดไหลนะการ bleed นะครับแล้วก็เวลาที่คุณได้รับ damage คุณมีโอกาสที่จะร่ายแอสซัมเลเวล1นี่ก็จะเป็นชุด นี่เสือเสือแบบนี้เลย นี่แล้วก็จะมีอันนี้เป็นส่วนหลังเนาะ stat ผมว่าไม่ค่อยอะไรมากเนาะ นี่เป็น อุ้งเท้าอุ้งเท้าแต่ใหญ่เหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นหมวกนะโอ้ใส่ครบเซตนี่น่ารักแน่นอนนะ แต่ว่ามันใช้แลกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็จะเป็นส่วนหน้า Tiger Face Sticker นะครับคุณสมบัติก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก อ่ะมีอย่างอื่นอีกนะครับ ก็อันนี้เป็น เหมือนเอามาเพิ่มเลเวลตู้แฟร์เนาะ เหมียวเมาส์นะครับ แล้วก็นี่เป็นที่อัพยศอัพยศนะครับ next 5 แถวใช้ 300 อันนี้คือเลือกการ์ด mini boss ได้เลยนะ แลกได้สูงสุด 2 ใบด้วย แล้วใช้แค่ 700 ดาบนะ700 ดาบเท่านั้น อันนี้ก็คือเป็นแลกยศ อันนี้ก็คือเป็นเฟืองแดงเนาะอันนี้ optional ก็คือเลือก rune ทองได้เลย 1 rune นะเอามาย่อย แล้วก็อันนี้เป็นหินตีบวกนะครับ หินกันแตก อันนี้เป็น 4 แถวค้อนอะไรต่างๆ ก็หมดแล้วนะครับ แลกได้ถึงวันที่ 21 เนาะก็ประมาณ 10 วันไหม11 วัน ประมาณ 11 วันนะครับ อ่ะทีนี้ มาลองสุ่มกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าจะ ได้ไหม เอาทีละหนึ่งแล้วกันนะ ขออะไรดีอ่ะ ขอเป็นแมวแล้วกัน ขอเป็นแมวแล้วกันนะฮะ แมว1,500แล้วกันนะฮะ ไม่ค่อยโลภเท่าไหร่นะครับ อันแรกมาแล้วนะครับ เกลือไปแล้วหนึ่งอัน อันที่สอง อือหือ critical ด้วยเป็นยังไงล่ะ อินอัพแมวนี้แพ็คเด้งเลยนะ แพ็คเด้งเลยปึ๊บ อันนี้ค้อนกับสิวใช่ไหม มาแล้วขนนกนะฮะ ชึบ ขนนกมาอีกแล้ว ชึบ หินออฟแมวนะครับ ชึบออฟแมวอีกแล้ว ชึบ สิวมา 20 อันเลย โอ้โห อีเดน ชึบ โอ้โห หินติวบอก3ก็เกินเรียบร้อยนะแล้วก็จะมีแพ็คเด้งต่างๆนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวคำนวณให้แบบคร่าวๆแล้วกันนะ เพราะว่า มันก็อาจจะไม่เป๊ะ เพราะว่ามันจะมีพวกแพ็คเด้งอะไรด้วยนะครับกิจกรรมนะครับมีทั้งหมด 10 วันเนาะก็เอาสมมุติว่าผมคำนวณเป็นการ์ดบอร์ดอันนี้แล้วกันนะ ใช้ 5,000 ดาวนะครับ 5,000 ดาวเนาะ ก็ ลบไปแล้ววันละ 11 นะมันได้ฟรีนะครับ1ครั้งต่อวันแล้วก็ได้เพชรฟ้าซื้อนะใช้ได้10ก็เป็น11นะครับก็ลบไป110อันนี้ก็คือ 4,890 นะครับที่เราจะต้องใช้ในการ แลกการ์ดบอสนะ1ครั้ง1ดาวเนี่ยก็คือจะต้องใช้หอยเนาะหอยเนี่ยมันก็ เดี๋ยวผมเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับก็คือว่าอันนี้50เนาะ50แมวผมคำนวณที่50แมวก่อนแล้วกันนะครับ คูณ50แมวนะครับก็จะ ประมาณ 200,000 กว่าบาท นะฮะไม่ใช่ 200,000 กว่าบาทดิ 200,000 แมวนะครับ 200,000 แมวนะครับอันนี้ผมก็จริงๆมันมีแพ็คเด้งอะไรนะผมตีเป็นเลขกลมๆแล้วกันนะสมมติว่าใครที่แบบ อาจจะซื้อแพ็คเด้งนะครับหรือว่าเนี่ยแพ็คลดราคาต่างๆผมตัดที่ 200,000 แมวแล้วกันนะครับ 200,000 แมวนะก็ หาร 4,800 แพ็คใหญ่นะครับ ก็ประมาณ42แพ็คนะครับ42แพ็คก็ตอนนี้ราคาประมาณ 3,000 เนาะ 126,000 บาทสำหรับการ์ดบอสใบนี้นั่นเองนะครับก็เลือกได้1ใบเลยนะครับราคาก็ สำหรับสุลต่านเลยก็ว่าได้ นะก็อันนี้ คำนวณแบบคร่าวๆนะครับแต่จริงๆมีแพ็คเด้งมีลดราคาต่างๆก็ อาจจะไม่ถึงนี้นะครับแต่ว่าบางคนอาจจะเผื่อแบบแลกอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างนี้นะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านนะครับโชคดีนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ